สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้พารีวิวเตียงนอนรุ่น พี ยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้เป็นงานหุ้มด้วยงานหนังแพรไหมสีฟ้านะครับ แพรไหมสีฟ้านะครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาดูหัวเตียงครับ ออปชั่นครับ ไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวาสองฝั่งเบาะเจาะกระดุมนะครับ แบบนี้เลยคริสตัลนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟได้ตรงนี้นะครับ ช่องเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือแผ่นชั้นวางของ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับนี่ฮะช่องเก็บของลับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เมื่อเราเก็บของลับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรานำแผ่นชั้นตรงนี้ครับ ปิดเข้าไปครับ แบบนี้เลยนะฮะแล้วนำลูกลิ้นชักตัวนี้ปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับนี่ฮะตัวนี้เป็นงานหนังแพรไหมดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษจะมีแสงสีทองทองที่ตัวลายผ้าด้วยนะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลยสำหรับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ดูตัวฐานนะครับทำการเย็บลายเบิ้ลขอบฟองน้ำหนาพิเศษด้วยนะครับ มีลิ้นชักปลายเท้าให้สองลูก คุณลูกค้าสนใจขนาดกี่ฟุตสามารถสอบถามได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ